สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ได้เวลาดูแลสุขภาพกับสาระดีๆจากอโรคาวาไรตี้แล้วล่ะค่ะ อาการชาตามปลายมือปลายเท้า อาจจะไม่ได้เป็นเพียงแค่ความรำคาญชั่วครู่ชั่วยาม หรือเป็นอุปสรรคในการใช้ชีวิตเท่านั้นนะคะ เพราะมันอาจจะเป็นสัญญาณเริ่มต้นของโรคพาร์กินสัน หรือที่เรารู้จักกันในชื่อของโรคสันนิบาต วันนี้คุณฟ้าอรุณรุ่งเดินทางสู่จังหวัดอุดรธานี เพื่อแบ่งปันประสบการณ์สุขภาพจากแขกรับเชิญในการรับมือกับโรคดังกล่าวค่ะ
สวัสดีค่ะพี่สินทวี
ค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่สินทวีครับ คือตอนนี้เนี่ยพี่สินทวีอายุเท่าไหร่เอ่ย
ห้าสิบสอง ปีค่ะ
ห้าสิบสอง ปีแล้วประกอบอาชีพอะไรอยู่คะ
ทำงานอยู่สำนักชลประทานที่ห้านะคะ
อยู่จังหวัด
อุดรธานีค่ะ
อุดรธานี เราทำงานอยู่ในฝ่ายไหนหน่วยไหนอะคะ
อยู่ส่วนปฏิบัติการค่ะ ทำดูแลเกี่ยวกับเอกสาร
ดูแลเรื่องของ แล้วก่อนหน้านี้พี่สินทวีมีปัญหาสุขภาพอะไรบ้างอะคะ
เวียนศีรษะ แล้วก็แขนขาไม่มีแรง
เวียนศีรษะแขนขาไม่มีแรง เห็นบอกว่าคือแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยไม่ต้องมองนาฬิกาเลย รู้เวลาเลย เพราะว่าปวดหัวนี่บอกเวลาได้
ค่ะ
คือมันปวดทุกๆกี่โมงอะคะ
ราวๆสิบโมง สิบเอ็ดโมง
สิบโมงสิบเอ็ดโมงมาแล้วอาการเวียนหัว
ค่ะ ค่ะอาการมาแล้วเริ่ม
ค่ะ พอเราไปตรวจสุขภาพกับคุณหมอ คุณหมอเขาบอกว่าเราเป็นอะไรคะ
ก็ว่าเป็นพาร์กินสันนะคะ
แล้วเราเป็นมาตั้งแต่ปีพศอะไรเอ่ย
ปีพศสี่สิบเก้าค่ะ
ปีพศสี่เก้าเจ็ดปี
ค่ะ
คุณหมอดูแลยังไงบ้างคะ
ก็ให้ยามาทาน
ค่ะ
ถึงเวลานัดหมอก็นัดสามเดือนนัดไปตรวจทีหนึ่ง ก็ให้ยามาทานอีก
ค่ะ ค่ะ อาการเราเป็นยังไงบ้างคะ คือปวดหัวมันบรรเทาลงบ้างไหม
ก็ มันก็ไม่บรรเทาเลยค่ะ
ค่ะ
ก็ปวดบางทีก็ลุกขึ้นไม่ได้ เซหน้าเซหลัง
อืม ค่ะ
ค่ะ ก็เลยได้ข่าวทางวิทยุค่ะน้ำเห็ด
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยยังไม่ตัดสินใจได้เดือนหนึ่ง
ค่ะ
ก็เลยแฟนก็เลยขยันขยอ เอากินซะว่างี้จะได้หายอย่างเงี้ย เอาไปสั่งก็สั่งอย่างเงี้ย สั่งมา
คือรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วทนไม่ไหวแล้วนะ <laughs> อ่า
ค่ะ ค่ะ
เริ่มหาตัวช่วยนะคะ
ค่ะ
พอสั่งน้ำเห็ดมาดื่มแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีขึ้นค่ะ
คืออาการเวียนหัวที่เป็นเป็นอยู่
ก็ไม่เป็น
ไม่เป็น
ค่ะ
และที่บอกว่าแบบมีมือแขน ตรงนี้ที่มันมีอาการเกร็งมีอะไรพวกนี้คะ เป็นยังไงบ้างเอ่ย
ค่อยยังชั่วขึ้น
เขายังเชื่อว่าขึ้นด้วยนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเกิด สิบโมง สิบเอ็ดโมงก็อาการเวียนหัวก็ลืมๆไป <laughs>
ค่ะ ก็เริ่ม เริ่ม แล้วทีนี้ทำอะไรก็ไม่ได้เลย
ค่ะ
ถึงเวลามันจะเวียนหัว เดินลุกขึ้นก็ลำบาก
ค่ะ
ตอนนี้ทำได้แล้วดีขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
ดีขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วโอ้อย่างนี้กำลังใจมาขึ้นมากไหมคะ
ค่ะ ค่ะกำลังใจ
เนาะตั้งห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะหลังจากที่เรากินยามาเจ็ดปี
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
แล้วถึงเวลาทำอะไรไม่ได้เลย
โอ
แต่ตอน้นี้ทำได้
ค่ะ
ก็ดีใจที่ได้กินน้ำเห็ด
ตอนนี้กินมากี่ขวดแล้วคะ
สิบห้าขวดแล้วค่ะ
สิบห้าขวดแล้ว และที่ว่าเราบอกว่าที่เราดีขึ้นเนี่ยมันดีขึ้นตั้งแต่ขวดที่เท่าไหร่อะคะ
เราๆขวดที่ห้าที่หก
ขวดที่ห้าที่หก
ค่ะ
เวลาที่เราซื้อน้ำเห็ดมาดื่มตอนนั้นคิดไหมว่าเอ๊ะมัน แพงเหลือเกินมันเปลืองสตางค์อะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะ
ค่ะ คิดอยู่ว่า โอ้ ขวดตั้งพันห้ากิน ตอนนั้นกินสองเวลาเช้าเย็น โอ้ มันก็ไม่ได้เดือนเลย พันห้า
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้แฟนก็เลยว่ากินไปเลย ถ้ามันดีขึ้น
ค่ะ
กินไปเลยเท่าไหร่ก็ให้กิน
ค่ะ
ก็เลยกินมาตลอด
ค่ะ
จากสองเวลาก็เหลือเวลาเดียว
ค่ะจริงๆแล้วเรื่องราคาอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่ถ้าหากว่าสามารถที่จะดูแลสุขภาพ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งไม่มีใครดูแลได้ดีกว่าตัวเราเองอีกแล้วนะคะวันนี้ฟ้ารุ่นรุ่งนะคะก็มีของขวัญมาฝากด้วยค่ะกับเครื่องดื่มน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพนะคะก็อยากจะให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงขึ้นนะคะขอให้ปัญหาที่มีอยู่นะคะถูกแก้ไปโดยไวเนาะนะคะขอบพระคุณนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
อย่านิ่งนอนใจกับความผิดปกติบางอย่างที่เกิดขึ้นกับร่างกาย เพราะมันอาจจะลุกลามกลายเป็นโรคร้ายแรงได้นะคะ สร้างเสริมสมดุลสุขภาพที่ดี เพื่อเป็นเกราะป้องกันโรคภัยไข้เจ็บตั้งแต่วันนี้ ด้วยต้นตำรับน้ำเห็ดสกัด Mushroom Plus ของขวัญจากธรรมชาติ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด ศูนย์ หก หนึ่ง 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 และ ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด ศูนย์ หก สอง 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 เพราะความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐค่ะ